สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า The Cleansing House สองพันสิบเก้า เป็นเรื่องราวของแม็กและก็ดูที่ทำรายการเกี่ยวกับการไล่ล่าปีศาจด้วยกัน แต่ว่าทั้งหมดก็เป็นแค่สิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาได้เจอกับปีศาจจริงๆ ก่อนที่มันจะบังคับให้พวกเขาสองคนนั้นทำอะไรบางอย่าง จนนำมาสู่เรื่องราวที่น่าสยองขวัญ เรื่องราวเริ่มต้นตอนที่แม็กและก็ดูได้ผันตัวมาเป็นครีเอเตอร์โดยสร้างรายการที่มีชื่อว่า The Cleansing House ซึ่งเรื่องราวนี้จะมีแม็กเป็นตัวหลัก เขารับบทบาทเป็นบาทหลวงที่คอยขับไล่ปีศาจออกจากผู้คน ซึ่งก็มีดูคอยกำกับภาพและก็รวมถึงเนื้อหาใหม่ในแต่ละตอน ทั้งหมดเพื่อจะเพิ่มยอดผู้ติดตามและก็กดซื้อสินค้า หลังจากจบรายการนั้นดูก็ได้ขอดูรายละเอียดงานกับแม็ก แต่แม็กกลับไม่สนใจและก็ชวนคนอื่นไปดื่ม จากนั้นก็ไปคุยกันกับโทมัส เพราะว่าต้องการจะให้ไรลี่หลานสาวของเขาได้เข้ามาทำงานที่นี่ เพราะว่าเธอเองก็จบด้านภาพยนตร์มาเช่นเดียวกัน ซึ่งแม็กก็ไม่ปฏิเสธ ต่อมาแม็กก็ไปร้องเพลงบนเวทีอย่างสนุกสนาน ระหว่างนั้นก็มีสาวๆที่เริ่มพูดถึงเกี่ยวกับแม็ก ไม่นานแม็กก็เรียกดูไปร้องเพลงด้วย แต่ว่าหลังจากนั้นก็กลับมานั่งที่โต๊ะ จังหวะนั้นเองสองสาวที่พูดถึงแม็กก่อนหน้าก็เดินเข้ามาหา และก็ดูสนใจในตัวของเขา เขาก็เลยบอกเพื่อนๆให้ขยับออกไป และนั่นก็ทำให้ดูที่นั่งสุดท้ายนั้นต้องเสียสละ แต่ว่าก็ไม่มีใครสนใจ สุดท้ายดูเนี่ยก็เลยเลือกจะกลับบ้าน ส่วนแม็กก็ไปต่อกับทีน่าตามท่าทีเชิญชวนของเธอ เช้าวันต่อมาทีน่าก็ถามแม็กว่าเขาเป็นบาทหลวงจริงใช่ไหม นั่นก็ทำให้เขาเล่าเรื่องสมัยเด็กให้ฟัง โดยบอกว่าเขาฝันว่าอยากไล่ล่าปีศาจ แต่เพราะว่าไม่มีบาทหลวงเห็นด้วย เขาก็เลยแยกตัวออกมา ว่าแล้วก็เดินไปนอนบนเตียงเพื่อสนุกกับทีน่าต่อ แต่ว่าตอนที่เธอมุดเข้าไปใต้ผ้าห่ม แม็กก็เห็นว่าสีผมของเธอเปลี่ยนไป ก็เลยเปิดผ้าห่มออก และจังหวะนั้นเองใบหน้าของทีน่าก็เริ่มเปลี่ยนเป็นยายแก่ๆ นั่นก็ทำให้แม็กตกใจอย่างมาก และก็กระโดดลงจากเตียง ซึ่งทีน่าก็เงยหน้าถามว่าเธอทำอะไรผิดหรือเปล่า แม็กก็เลยเปลี่ยนเรื่องโดยบอกว่าจะทำอาหารเช้าให้แทน ทางฝั่งของดูก็ได้บ่นให้เรนี่ฟังเกี่ยวกับแม็กที่ไม่ยอมทำยอดขายสินค้าที่เกี่ยวข้อง และจังหวะนั้นเองเรนี่ก็บอกว่าเธอเพิ่งได้งานใหม่ นั่นก็ทำให้ดูดีใจกับเธอมาก แต่ว่าเขาก็บอกอีกว่าถ้าเสียเธอไป งานของเขาก็จะแย่ ซึ่งเรนี่ก็บอกอีกว่าอยากให้ดูลาออกจากงานนี้ด้วย แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขารู้จักกับแม็กมานาน และเขาก็ชอบเป็นนายตัวเองมากกว่า แถมงานที่ทำก็ดูยังได้เงินเยอะ เพียงไม่นานเขาก็จะสามารถเก็บเงินแต่งงานกับเธอได้ ต่อมาทางฝั่งของดูก็พยายามติดต่อกับเพียวตัน นักแสดงที่ต้องเข้าฉากและล่าปีศาจในวันนี้ แต่กลับไม่สามารถติดต่อได้ และก็ในตอนนั้นคริสก็เดินผ่านดูไป ก่อนจะขยับรูปที่อยู่บนกำแพงให้เอียงเล็กน้อย พอดูถามว่ากำลังทำอะไรอยู่ คริสก็ขยับรูปกลับ แล้วก็หันมาบอกดูว่ามันเป็นรูปที่สวยมาก จากนั้นก็เดินออกไป ในขณะเดียวกัน เพลตันในชุดผู้หญิงก็กำลังเดินไปที่สถานที่ถ่ายทำ แต่ว่าโทรศัพท์ของเขากลับมีปัญหา ก็เลยหาตึกที่นัดกันไว้ไม่เจอ เขาเดินไปเรื่อยๆ ก่อนจะถามคนข้างถนนว่ารู้จักที่ที่เขาจะไปไหม แต่ว่าคนคนนั้นก็ไม่ตอบ เขาก็เลยเดินต่อ และจังหวะนั้นเองเพลตันก็เห็นคนกำลังคลานสี่ขาเข้ามาใกล้ นั่นก็ทำให้เขารีบกลับไปทางเดิม แต่คนคนนั้นก็ยังคงตามมา ซึ่งในตอนที่เพลตันกำลังจะวิ่ง คนคนนั้นก็โผล่หน้าออกมาเป็นยายแก่คนหนึ่ง ก่อนจะลากเขาเข้าไปในซอกตึก ทางฝั่งของดูก็เริ่มใจร้อนเพราะเขามีเวลาแค่ห้านาทีในการหาตัวนักแสดง ถ้าไม่อย่างนั้นการออกอากาศวันนี้จะต้องยกเลิก เห็นแบบนั้นเรนี่เนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจ นั่นก็ทำให้ดูขอร้องให้เธอช่วยเล่นเป็นคนถูกปีศาจสิงในวันนี้ แม้เรนี่จะไม่ค่อยเห็นด้วย แต่เพื่อคู่หมั้นของเธอก็เลยยอม โดยดูได้ถอดแหวนหมั้นออกก่อนจะเข้าฉายด้วย เมื่อใกล้ถึงเวลาแม็กก็เดินทางมาที่ฉาก ก่อนจะบอกว่าเขาไม่ค่อยพอใจเรื่องของนักแสดง แต่พอดูบอกว่าถ้าไม่ใช้เรนี่ก็ต้องงด สุดท้ายเขาก็เลยยอม ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเรนี่พูดจากวนประสาทเข้าไปด้วย เมื่อถึงเวลารายการก็เริ่มถ่ายทอดสด แล้วมันก็ถูกส่งผ่านไปทั่วโลก ทางฝั่งของแม็กและก็เรนี่ก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองอย่างดี โดยที่มีดูคอยดูแลภาพรวม และก็ควบคุมเอฟเฟกต์ประกอบฉากทั้งหมด แต่ว่าในตอนที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวย คริสที่ถือไมค์อยู่ก็มีอาการแปลกๆ ก่อนจะล้มลงไป เห็นอย่างนั้นแม็กก็หันไปทำหน้าไม่พอใจ ซึ่งดูก็รีบดึงสติของแม็กกลับมา ก่อนจะบอกให้คริสไปล้างหน้าล้างตาให้เรียบร้อย ซึ่งเขาก็รีบพาตัวเองไปเข้าห้องน้ำ ในตอนที่กำลังล้างหน้า เขาก็ได้บอกตัวเองว่าเขาแค่ตาฝาดไป และไม่นานจากนี้รายการก็จะจบลง จังหวะนั้นคริสก็เห็นว่าน้ำที่ไหลมาจากก๊อกเป็นสีแดงเลือด พอมองเข้าไปที่กระจกก็เห็นว่าใบหน้าของเขานั้นเปลี่ยนไป โดยมันเละไม่เป็นท่าและก็มีสีแดงอยู่ด้วย แล้วจู่ๆก็มีแรงกระชากจากทางด้านหลังทำให้หัวของเขาชนกำแพงและก็สลบไป ในขณะที่แม็กกำลังเล่นไปตามบท เรนี่กลับหัวเราะออกมา พอถูกคุยเปิดเผยชื่ออย่างที่รายการชอบทำ เรนี่ก็พูดเบาๆ จนทำให้แม็กเข้าไปใกล้ และตอนนั้นเธอก็ใช้หัวโขกเขาจนล้มลง ทำให้แม็กเกือบจะคุมตัวเองไม่อยู่ แต่ว่าโชคดีที่ว่าดูนั้นเตือนไว้ทัน ก่อนจะบอกให้เรนี่เล่นตามบท แต่ว่าเรนี่กลับเรียกทอมมี่เข้ามาหา ซึ่งเขาก็เข้ามาแล้วก็บอกว่าเขาเป็นแค่คนแบกหาม ไม่สามารถจะไล่ปีศาจได้ นั่นก็ทำให้เรนี่บอกว่าพวกเขาเป็นพวกเดียวกัน ซึ่งพูดจบแขนของทอมมี่เนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง ก่อนที่ไฟจะลุกท่วมตัวแม็กเห็นอย่างนั้นก็เลยใช้ผ้าคลุมเพื่อดับไฟ แต่มันก็ลุกโชนกว่าเดิม ไรลี่เองก็พยายามจะช่วย แต่ว่าทอมมี่ที่เกือบจะสลายก็เข้าไปหาเธอ และสุดท้ายก็ล้มลงตรงหน้า จนทำให้ขาของแลรี่กลายเป็นแผลไฟไหม้ขนาดใหญ่ ทางฝั่งของแม็กก็ประกาศไปยังผู้ชมทุกคนเพื่อจะขอความช่วยเหลือ เพราะนี่มันคือของจริง แต่ก็ยังไม่ทันได้บอกที่ตั้ง ปีศาจที่อยู่ในตัวของเรนี่ก็ทำให้เขาพูดต่อไม่ได้ เธอยังบอกอีกว่าแม็กมีเวลา สี่สิบเก้า นาทีในการสารภาพบาป ถ้าไม่อย่างนั้นเธอจะฆ่าเรนี่ และดูนะก็ห้ามเข้ามาช่วยถ้าไม่อยากจะให้เรนี่ตายส่วนใครที่คิดจะหนีเธอก็จะฆ่ามันด้วยวิธีที่รุนแรงกว่าที่ทอมมี่เจอ พอพูดจบเรนี่ก็ได้สติขึ้นมา แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสี้ยววินาทีร่างของปีศาจก็กลับมา แม็กก็ยังคงพยายามจะไล่ปีศาจ แต่ว่าดูเนี่ยก็บอกว่ามันทำไม่ได้ถ้าไม่รู้ชื่อ เขาก็เลยเปลี่ยนไปถามชื่อแทน แต่ปีศาจเนี่ยก็ไม่ตอบ และก็ยังให้คนดูเนี่ยช่วยคิดวิธีในการช่วยเรนี่ ดูเห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็เลยเสนอให้แม็กชวนปีศาจคุย เพื่อที่เขาจะได้หาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะเจอชื่อของมันต่อมาปีศาจก็ถามดูว่าคนดูต้องการให้แม็กช่วยเรนี่ยังไง เพราะว่าตอนนี้หมดเวลาโหวตแล้ว ดูเนี่ยก็เลยบอกว่าคนดูต้องการจะให้แม็กแก้ผ้า แม้ตอนแรกแม็กจะปฏิเสธ แต่เพราะว่านี่คือวิธีในการจะช่วยเรนี่เขาก็เลยยอม โดยที่มีดูเนี่ยคอยควบคุมการถ่ายทอด เพื่อจะไม่ให้เพื่อนน่ะต้องอาย แต่เมื่อแม็กถอดเสื้อผ้าออก ดูเนี่ยกลับไม่สามารถจะควบคุมอะไรได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นคานที่อยู่ด้านนอกก็ตกลงมาทำให้ไฟส่องแม็กมากขึ้น เห็นอย่างนั้นดูเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปควบคุม แต่ว่าตู้ controller กลับระเบิดจนกระจกแตกกระจาย ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ปีศาจยิ้มออกมา พอแม็กรู้ว่าเขากำลังโดนลงโทษอยู่ เขาเดินไปเหยียบเศษกระจกพวกนั้นจนเลือดไหล ซึ่งมันก็เกือบจะเหมือนตอนที่เขาเคยโดนในอดีต ตัดมาตอนที่ยังเรียนในโบสถ์คาทอลิก แม็กและก็ดูนั่งวาดปีศาจในรูปแบบของตัวเอง แต่แม่ชีก็เข้ามาเห็นก็เลยถูกลงโทษ โดยให้พวกเขานั่งคุกเข่าที่พื้นที่เต็มไปด้วยกระจก ก่อนจะเหยียบพวกเขาให้ติดกับพื้นมากที่สุด และบังคับให้พวกเขาสารภาพบาปที่ทำลงไป ตัดมาที่ปัจจุบันแม็กได้ใส่เสื้อผ้าและก็ทำแผลที่เท้าแล้ว โดยที่มีดูและก็แรลี่เนี่ยคอยช่วย ระหว่างนั้นก็คุยกันว่าต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่เรนี่จะโดนฆ่า แรลี่เนี่ยก็เลยบอกว่าตอนที่ถูกถามชื่อ ปีศาจมันพูดว่าซุสไทที่แปลว่าโกหก พอได้ยินอย่างนั้นแม็กก็เลยลุกไปต่อรองกับปีศาจ โดยถามว่ามันต้องการอะไร ซึ่งมันก็บอกว่ามันบอกไปตั้งแต่แรกแล้ว จังหวะนั้นเรนี่ก็พยายามต่อสู้กับปีศาจเพื่อจะบอกว่ามันต้องการอะไร แต่ว่าสุดท้ายเธอก็เริ่มสำลักจนดูน่ะร้อนใจ แม็กก็เลยให้แรลี่เนี่ยช่วยจับเรนี่ไว้ ก่อนจะล้วงเข้าไปในคอของเธอ และก็เจอผ้าที่พวกเขานั้นทำขาย นั่นก็ทำให้ดูน่ะเดาว่าปีศาจต้องการให้พวกเขาพูดความจริงเกี่ยวกับสินค้า ซึ่งแม็กก็ไม่ยอมพูดจนเรนี่สำลักเลือดออกมา ต่อมาแม็กก็ตัดสินใจบอกคนดูเกือบล้านว่าผ้าที่พวกเขาขายเนี่ยไม่ได้ช่วยรักษา มันเป็นแค่ผ้าราคาถูกจากจีน ส่วนน้ำมนต์ก็เป็นแค่น้ำในอ่างเท่านั้น ซึ่งพอพูดไปอย่างนั้นอาการของเรนี่ก็ดีขึ้น แต่ไม่นานนักเธอก็สำลักอีกครั้งหนึ่ง แม็กก็เลยเข้าไปดู แต่ว่าในตอนที่เขาลงมือเข้าไปในปาก ปีศาจก็ควบคุมร่างได้อีกครั้ง มันก็เลยกัดนิ้วของแม็กจนขาด ก่อนจะบ้วนเหรียญไปทางดู พอเห็นอย่างนั้นดูเนี่ยก็สารภาพว่าที่ผ่านมาเขาแอบเก็บกำไรไว้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาทำงานหนักมากเมื่อเทียบกับแม็ก ซึ่งแม็กก็เข้าใจและก็ยอมให้อภัย ระหว่างนั้นไรลี่เองก็พยายามจะหนี แต่เพียงแค่ก้าวเท้าวิ่งเท่านั้น ก็มีวัตถุขนาดใหญ่ตกมาใส่หัวของเธอจนตายคาที่ ระหว่างที่ดูกำลังทำแผลกับแม็กอยู่นั้น เสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น ดูก็เลยได้ไปดูแล้วก็เห็นว่าสัญญาณการถ่ายทอดสดกำลังจะหายไป นั่นก็หมายถึงเวลาที่พวกเขามีกำลังจะหมดลง ซึ่งก็ทำให้ปีศาจออกไปจากตัวของเรนี่ แต่ว่าทางฝั่งของดูเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ เขาออกมาจากห้องเพื่อจะหาสาเหตุของเรื่อง ในขณะเดียวกันเรนี่ก็ขอให้แม็กเนี่ยปล่อยเธอ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมทำเพราะไม่เชื่อว่าปีศาจจะออกไป ดูก็เลยเช็คสัญญาณแล้วก็เห็นว่ามีสายหลุด ระหว่างนั้นคริสก็ได้สติขึ้นมา และก็บอกว่าเขาเห็นอสุรกาย แม้ดูจะเห็นว่ามันน่าสนใจ แต่ว่าเขาก็รีบต่อสายสัญญาณ ก่อนจะหันมาถามคริสว่าเขาน่ะหมายถึงอะไร และเมื่อสัญญาณกลับมา เรนี่ก็โดนปีศาจสิงร่างอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็บอกให้แม็กรีบสารภาพ ก่อนจะทำให้เห็นภาพในวัยเด็ก โดยในตอนนั้นเขาถูกแม่ชีบังคับให้ภาวนาต่อเจ้าแม่มาลี ซึ่งดูก็สามารถผ่านมันไปได้ แต่มันไม่ใช่กับแม็ก พอดูตั้งใจจะช่วยแม่ชีก็จับหัวเขาหนโขกกับโต๊ะหลายครั้ง แม็กก็เลยรีบเข้าไปช่วยจนทำให้เรื่องมันวุ่นวาย และจากนั้นแม็กก็ถูกดูดึงกลับมาที่เดิม ในขณะเดียวกันดูก็ดึงสติของคริสกลับมา ก่อนจะถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ซึ่งคริสเนี่ยก็บอกว่าเขาเห็นอสุรกายแปลกๆในห้องถ่ายทำพอรู้ลักษณะดูเนี่ยก็รีบกลับเข้าห้องไปโดยบอกให้คริสรออยู่ที่นี่ ซึ่งคริสก็ทำตาม แต่เพียงไม่นานอสุรกายตัวนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น นั่นก็ทำให้คริสกลับไปที่ห้องถ่ายทำและก็บอกกับทุกคนว่าอสุรกายตัวนี้มาอีกแล้ว แต่กลับไม่มีใครเห็นมันเลยโดยความกลัวคริสเนี่ยก็เลยคว้ามีดออกมาเพื่อจะป้องกันตัว ดูก็เลยบอกให้แม็กสารภาพบาปเพิ่ม แต่พอเขานะบอกว่าโกงเงิน คริสกลับไม่หาย เขาก็เลยจับมือของคริสนั่งคุกเข่า และก็ภาวนาต่อพระแม่มารี ไม่นานคริสก็สงบลง ยังไม่ทันได้ดีใจ ปีศาจก็ผิวปากออกมา นั่นก็ทำให้อสุรกายที่คริสเห็นนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้มันก็พุ่งเข้ามาใส่เขาจนเขาต้องใช้มีดจัดการกับตัวเอง เพราะคิดว่ากำลังเล่นงานมันอยู่ และสุดท้ายคริสนั้นก็ตายคาที่ ต่อมาแม็กก็ทนไม่ไหวและก็หันไปถามปีศาจอีกครั้งว่าต้องการอะไร แต่มันก็บอกว่าที่ผ่านมาแม็กสนใจเพียงแค่ชื่อเสียงของตัวเองมากกว่าชีวิตของผู้อื่น และครั้งนี้มันจะให้ผู้ชมน่ะเป็นคนตัดสิน ว่าแล้วเชือกเส้นหนึ่งนั้นก็ถูกปล่อยลงมา แม็กก็เลยขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ แล้วก็ใช้เชือกนั้นจัดการกับตัวเองไว้ แต่ว่าในตอนที่เขากำลังปั้นคำพูดที่สวยหรูอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงทุบประตู รวมถึงเสียงแม่ชีกำลังพูดกรอกหูทำให้เขานึกถึงเรื่องในวัยเด็ก ในตอนที่เขาเข้าไปช่วยดู เขาก็ได้ผลักแม่ชีอย่างแรง จนทำให้เธอน่ะล้มลงและก็ตาย สุดท้ายแม็กก็เลยบอกว่ารายการที่เขาทำเป็นเรื่องที่หลอกลวงยกเว้นคืนนี้ เขาเติบโตมาจากโรงเรียนคาทอลิกที่บังคับเขาทุกอย่าง และเขาก็ไม่เคยทำได้ดี สุดท้ายก็เลือกทางเดินนี้โดยที่ไม่คิดว่าจะทำให้ใครต้องเดือดร้อน และแม่ชีที่ตายน่ะก็ตามหลอกหลอนเขาตลอดเวลา และเมื่อพูดจบเชือกก็รัดคอเขามากขึ้นเรื่อยๆ ดูพยายามจะช่วยแม็กแต่ว่าเขาก็ถูกกำหนดให้อยู่แค่ด้านนอก และในตอนนั้นเรนี่เนี่ยก็เริ่มดิ้นอย่างทรมาน ก่อนที่เลือดจะไหลมาตามหัวของเธอ และไม่นานเก้าอี้เนี่ยก็ล้มลง นั่นก็ทำให้ดูยิ่งทรมานใจ จังหวะนั้นเองเรนี่ก็บอกว่าเขากำลังถูกปั่นหัว ก่อนจะมองยอดผู้ชมที่ทะลุสิบล้านไปแล้ว นั่นก็ทำให้ดูน่ะรู้ว่าปีศาจต้องการใช้ live stream ในการแก้แค้น เขาก็เลยเลือกจะตัดสัญญาณ และไม่นานเชือกของแม็กก็ขาด ในขณะที่เก้าอี้ของเรนี่ก็กลับมาตั้งอีกครั้ง โดยมีปีศาจสิงร่างและก็บอกให้ดูน่ะต่อสัญญาณกลับเหมือนเดิม แม็กก็ลุกขึ้นมาต่อว่าปีศาจที่ตั้งใจจะฆ่าพวกเขา ซึ่งมันก็ได้ไขข้อมูลเพิ่มเติมออกมา จนดูน่ะค้นเจอชื่อของมัน และเขาก็เชื่อว่ามันชื่ออามอน เขาก็เลยรีบบอกให้แม็กรู้ พอเป็นอย่างนั้นแม็กก็บอกให้ดูน่ะต่อสัญญาณกลับมา เพราะอยากจะให้ทุกคนได้รู้ ซึ่งดูน่ะก็ทำตาม แต่พอต่อสัญญาณไปแล้วเขากลับยังไม่ได้หาบทสวดสำหรับปีศาจตัวนี้ และเพราะอย่างนั้นปีศาจเนี่ยก็เลยมาจับดูไว้ก่อน และก็ลากไปที่เท้าของตัวเอง จากนั้นก็บอกกับแม็กว่าจะสารภาพบาปอีกเรื่อง ซึ่งเขากับเรนี่ก็รู้ดี ว่าแล้วก็ออกจากร่างเรนี่ไป เห็นอย่างนั้นแม็กก็รีบบอกเรนี่ถึงสิ่งที่ปีศาจบอกก่อนหน้านี้ ต่อมาเรนี่ก็บอกกับดูว่าก่อนที่เธอจะได้มาเจอเขา เธอเคยมีความสัมพันธ์กับแม็กมาก่อน เธอไม่ตั้งใจจะปกปิดเขาแบบนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะบอกไปทำไม เพราะมันก็เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากบอกไปอย่างนั้นพวกเขาก็ใช้เวลาพักหนึ่งในการคุยกันจนเข้าใจ แต่ว่าจู่ๆเสียงมือถือของแม็กก็ดังขึ้น และเพราะว่าเขาเลือกจะบอกว่าไม่มีอะไร มันก็เลยถูกฉายขึ้นจอ ทำให้เห็นว่าเป็นคลิปที่เขาน่ะถ่ายไว้ในตอนที่คบกับเรนี่ พอเห็นอย่างนั้นสายไฟที่พันตัวของดูก็หลุดออก ซึ่งทันทีที่เขาได้รับอิสระเขาก็วิ่งเข้าไปต่อยแม็กสำหรับสิ่งที่เขาทำกับเรนี่ พร้อมกับที่เขาบีบคอของแม็กจนเกือบตาย แต่โชคดีที่ว่าดูได้สติขึ้นมาก่อน จากนั้นก็กระซิบให้แม็กในกดปุ่มแว่นตาของเขา พื่ออ่านบทสวดสำหรับไล่ปีศาจอามอน พอเริ่มอ่านบทสวดปีศาจก็เริ่มทุรนทุรายและก็อาละวาดไปทั่ว แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นแม็กก็ยังสามารถอ่านบทสวดจบ โดยระหว่างนั้นปีศาจก็ร้องอย่างทรมานก่อนที่มันจะสงบลง เห็นอย่างนั้นดูเนี่ยก็เลยเข้าไปแก้มัดให้กับเรนี่ทันที โดยไม่ฟังเสียงร้องห้ามของแม็ก ซึ่งพอไปถึงปีศาจก็ควบคุมร่างของเรนี่อีกครั้ง ก่อนจะพุ่งเข้าไปทุบตีทำร้ายดู ทางฝั่งของแม็กก็สวดต่อ และก็เข้าไปจับเรนี่ไว้ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็สวดไม่จบ จนดูต้องสานต่อ และเขาก็สามารถขับไล่ปีศาจได้ ต่อมาดูก็เข้าไปกอดเรนี่เมื่อเห็นว่าเธอกลับมา และก็ยังปลอดภัยดี ไม่นานนักร่างของทอมมี่ที่ถูกเผาเนี่ยก็เริ่มขยับ นั่นก็ทำให้ดูเนี่ยถามขึ้นมาว่าทำไมมันถึงไม่ได้ผล ปีศาจตนนั้นก็เลยบอกว่าเพราะมันไม่ใช่อามอนอย่างที่คิด ว่าแล้วก็ค่อยๆฉีกร่างของทอมมี่ออก พร้อมกับที่มันปรากฏร่างที่แท้จริงขึ้นมา ซึ่งก็มีลักษณะเหมือนกับวัวกระทิง แต่ว่าเดินสองขา เห็นอย่างนั้นเรนนี่ก็บอกให้ตัดสัญญาณ แต่มันกลับทำลายคอมทั้งหมด ก่อนจะมองเข้าไปในกล้องแล้วก็พูดบางอย่างออกมา และสัญญาณก็ถูกตัด ต่อมาดูเนี่ยก็เรียกสติเรนี่อีกครั้งหนึ่ง และก็ถามว่าเธอรู้อะไรมา เพราะว่าเธอน่ะบอกตลอดว่าให้ตัดสัญญาณ เธอก็บอกว่าเธอจำไม่ได้แล้ว ในขณะเดียวกันผู้คนที่ดูรายการสดๆในวันนี้ ต่างก็ออกไล่ล่าและก็ฆ่ากันอย่างไม่เลือกหน้า จนทำให้บ้านเมืองน่ะวุ่นวายกันไปทั่วโลก และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาคุยกันได้นะ ส่วนตัวนะครับผมต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ด้วยความรู้สึกผสมผสานระหว่างความน่าทึ่ง และก็ความไม่สบายใจหนังนะครับจะเล่นเกี่ยวกับความหมกมุ่นในปัจจุบันเกี่ยวกับชื่อเสียงในโลกออนไลน์ การ live stream และก็การใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ เพื่อจะเป็นผลประโยชน์ส่วนตัว ตัวหนังนะครับตอนแรกเนี่ยเหมือนหนังสยองขวัญทั่วไป มีการขับไล่ปีศาจแต่พอเนื้อเรื่องนะเริ่มดำเนินไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้เรารู้สึกถึงผลกระทบบางอย่างทางจริยธรรมของการจัดฉากสิ่งเหล่านี้กับผู้ชมได้ดู แถมการแสดงของนักแสดงเนี่ยก็ยังเข้มข้นด้วย โดยเฉพาะวิธีการแสดงปีศาจที่ดูน่ากลัวแล้วก็สมจริง แถมเอฟเฟกต์เนี่ยก็ยังดีมากทำให้บรรยากาศมันดูน่ากลัวมากขึ้น การหักมุมในเรื่องก็ชวนตื่นเต้นทำให้มันนะครับไม่ใช่แค่หนังผีธรรมดา แต่ยังสะท้อนถึงการจัดการสื่อ และก็ผลกระทบของการทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จในโลกออนไลน์ โดยรวมนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่มีทั้งความน่าทึ่งและก็ประทับใจ เพราะมันผสมผสานระหว่างความสยองขวัญดั้งเดิม กับการวิจารณ์วัฒนธรรมอินเทอร์เน็ตที่ทำให้เรารู้สึกสดใหม่ และก็เกิดความไม่สบายใจเวลาดู เป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้น มีช่วงเวลาที่น่าขนลุก และการคลี่คลายที่ทำให้ทุกอย่างลงตัวได้ในท้ายที่สุด และหากใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่พวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ
ถ้าคุณคือแฟนพันธุ์แท้หนังหายาก คุณชอบดูหนังที่ลึกลับพิเศษมากกว่าใคร ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของช่องดูอะไรดี ลัทธิแห่งความคลั่งไคล้ภาพยนตร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตู รับชมเนื้อหาแบบจัดเต็ม ไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์โหวตเรื่องราวที่คุณอยากรู้ด้วยตัวของคุณเอง หรือแม้แต่กระทั่งจะรับชมภาพยนตร์เรื่องนั้นๆแบบเต็มเรื่อง ผ่านทางห้องลับที่สร้างเอาไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้น จงเลือกระดับความคลั่งไคล้ของคุณ แล้วลุยไปกับเราที่นี่ช่องดูอะไรดี